สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำขนม เวียดนามค่ะ เขาเรียกว่าภาษาเวียดนามเขาเรียกว่า บันหนำนะคะ บันหนำนี้ส่งมากภาคเหนือภาคกลางภาค <coughs> เหนือภาคกลางเขาทานกันหมดค่ะ แต่ว่าหน้าตาเป็นยังไงเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมีว่ามีไส้ กับมีแป้งนะคะ มีไส้คือเอากุ้งสีกุ้งเราตัดเป็นลูกเต๋าค่ะ กุ้งตัดเป็นลูกเต๋านะคะ แล้วอันนี้คือ เห็ดขนหนูค่ะ อันนี้คือเห็ดขนหนู กุ้งนี่คือเดี๋ยวเราก็ฝักมันไส้น้ำจิ้มก็มีพริก กระเทียมมะนาวกับ แครอทเราก็ตัดเป็น แป้ง เป็นฝอยอย่างนี้นะคะ เราก็ตัดเป็นฝอยเนาะ แล้วสำคัญอย่างหนึ่งต้องมีใบกล้วยค่ะ ใบกล้วยเราตัดเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ ใบกล้วย ต้องมีใบกล้วยนะคะ ขนมนี่ห่อใบกล้วยค่ะ แล้ว แป้งก็มี แป้งมัน กับ แป้งข้าวเจ้า เดี๋ยวเราผสมแป้งกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเทแป้งมันก่อนค่ะ กินเยอะเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ แป้งมันนะคะ ไม่ใช่แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้า แป้งมันใส่แค่ช้อนเดียวค่ะ แป้งมันไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แค่ช้อนเดียว นี่ค่ะ เอาช้อนช่วย นี่ค่ะ แป้งมันใส่ช้อนเดียว เราก็ผสมกัน ใส่น้ำเปล่า เลยนะคะ ผสมแป้งประมาณเหมือนเยื่อทำบันเซียว เหมือนนี่ทำขนมเบื้องอะค่ะ ผสมคล้ายๆอย่างนั้นเลย แต่ว่าเพิ่มเติมคือใส่แป้งมันนะคะ ใส่น้ำเปล่าที่ น้ำสะอาดที่เราทานได้นะคะ ไม่ต้องน้ำอุ่นเนาะ น้ำเปล่าธรรมดาค่ะ ก็ค่อยๆผสมกัน อย่าให้เหลวเกินไปนะคะ เอาแบบพอดีที่ทำบันเซียวอะค่ะ ที่คลิปที่แล้วเคยได้บอก เรื่อง ผสมแป้งอะค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆใส่นะคะ ใส่เกลือหยิบหนึ่งนะคะหยิบหนึ่งนะคะ พอได้ละอย่างนี้นะคะ มันยังมีก้อนอยู่ ตีให้มันอันนั้นเลย แป้งอย่างนี้นะคะอย่าให้เหลวเกินไปนะเอาแบบอย่างนี้พอดีนะคะ แล้วพักแบงไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็เอาไปทำไส้ก่อน นะคะ ไส้นะคะเราเอา เห็ดขนหนูตัดเป็นสี่เหลี่ยมนะคะเพื่อที่เวลาเราผักเรา มันเล็กเวลาเราซับ ใส่ข้างในค่ะ มันจะไม่เกะกะ อย่างนี้นะคะ สับไปเลยค่ะสับไปเลย สับให้มันเล็ก แต่ว่าก็อย่าไปสับให้มันเล็กละเอียดเกินไปเวลาเรากินมันไม่มีคำว่ากรอบนะคะเห็ดขนหนูนี่เวลาทานมันจะกรอบกรุบกรับกรุบกรับเราถ้าตัดเล็กเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีกรอบเลย มันจะเสียดาย มันจะไม่อร่อย นะคะทำอย่างนี้ไป เราเริ่มฝักไส้กันเลยนะคะตั้งกระทะไว้ค่ะตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ ตั้งกระทะไว้นะ เอาไป ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะใส่นิดนึง น้ำมันเริ่มเดือด น้ำมันเดือดแล้วเราก็ใส่กุ้งไปเลยนะคะ เราสามารถใส่ไส้กุ้งไส้ปลาหมึกไส้หมู ได้หมดนะคะแต่ว่า คือบ้านเราชอบกินกุ้งอะค่ะแล้วก็ส่วนมากจะใส่กุ้งกับปลาหมึก เขาแฟนเขาจะไม่กินหมูกันนะคะ แล้วก็เริ่มใส่อันนี้เลยนะคะ เห็ดขนหนูนะคะเห็ดขนหนูตัดประมาณนี้เนาะ ลูกเต๋า ใส่พริกไทยนิดนึงนะคะให้มันหอมค่ะ ใส่พริกไทยนิดนึงกรีดมือให้มันหอมก็พอค่ะไม่ต้องให้เผ็ด ไม่เน้นเผ็ดค่ะ มีเด็กๆทานด้วยค่ะ ใส่ซอสหอยนางรมนิดนึง ใส่ซอสหอยนางรมนิดนึงนะคะ ผักเลยค่ะผักให้เข้ากัน ใส่ซอสนิจีนิดนึงนะคะ ไม่ต้องใส่เค็มนะคะ อันนี้คือไส้เดี๋ยวเราก็ต้องมีน้ำจิ้ม ต่างหากให้ขนมอยู่แล้วค่ะ ส่วนมากคนเวียดนามเขากินขนม มันดูเหมือนอาหารนะคือว่าตอนเช้าเขาจะทานขนมพวกนี้กันเขาจะไม่ทานข้าวค่ะแล้วเขาก็ต้องมีผสมเรื่องหมูกุ้งผักอะไรใส่ไปด้วยค่ะให้มีโปรตีนให้ครบอะค่ะ เริ่มได้แล้วนะคะ นี่นะคะประมาณนี้นะคะตอนนี้ไส้ของเรามันร้อนอยู่พักไว้ก่อนนะคะแล้วเราก็ทำน้ำจิ้มก่อนเดี๋ยวแป้งเราจะ แต่ทำอีกนิดนึงค่ะพอดี ไส้มันร้อนไปเดี๋ยวเวลาทำแป้งมันยัดใส่ไส้ไม่ได้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะก่อนอื่นเราทำน้ำจิ้มกันเลยนะคะเหมือนเดิมค่ะ กระเทียม พริกค่ะ ทานเผ็ดเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นได้นะคะ ทำให้หยาบๆหน่อยนะคะ
หนูเล่นอะไรกับสตาร์รู้ไหม หนูทำอาหารในโรงอาหารนั่นแหละหมา
ตำให้มันหยาบที่สุดเลยนะคะ พูดผิด <laughs> ตำให้มันละเอียด พูดผิดแล้วตำให้หยาบตำให้ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ น้ำตาลนะคะน้ำตาล2ช้อน 2ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาล2ช้อนโต๊ะนะ ตำต่อค่ะต ให้ ละเอียดเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็เทใส่ชามเลยค่ะ เทใส่ชามก็ใส่มะนาวนะคะ ใส่มะนาว1ลูกนะคะ ใส่มะนาว1ลูก แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ 2อย่าง แต่น้ำจิ้มนี้เน้นมะนาวหน่อย เน้นเปรี้ยวนิดนึงค่ะ ขนมนี้เขาเน้นเปรี้ยวนิดนึง แต่มาเปรี้ยวยังไงคนเวียดนามเขาไม่ได้กินเปรี้ยวเหมือนคนไทยนะ คนไทยกินเปรี้ยวเยอะ เอาเม็ดออกนะคะ ขออนุญาตใส่มือนะคะ เราทานเอง มือเราล้างตลอด เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ ประมาณนี้นะคะ ใส่พอมีน้ำแล้วก็ใส่อันนี้ใส่เลยนะคะ เอา ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาอีกหน่อยค่ะ ไม่ค่อยเค็ม แล้วก็ใส่น้ำเปล่านิดนึงค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปทำแป้งกันนะ เราเอาแป้งที่เราผสมเมื่อกี้นะคะ เอาใส่ เตาแล้วก็เปิดเตาเลยค่ะ เปิดเตา แล้วก็คนค่ะ คนไปเรื่อยๆ คนให้เท่าให้เวลามันเป็นก้อน แต่ว่าอย่าให้มันแข็งมากนะคะ มันเริ่มร้อนแล้วนะคะ แล้วเวลาเรากวนอย่างนี้เราก็เต็มจานใบหนึ่งนะคะจานเปล่าใบหนึ่งกับกลวยอันหนึ่งกับซ้อนค่ะ แต่เวลาเราจะเอาแป้งลงฝั่งนี้ค่ะแล้วเอาไส้ใส่ค่ะเต็มไส้อยู่ข้างๆเลยนะคะ3อย่างนะคะ เนื้อแป้งของเราเริ่มจะได้แล้วนะคะ เริ่มจะเป็นก้อนแล้วนะคะ เอาให้เป็นก้อนแล้วนะคะเอาให้แป้งมันสุกอะค่ะ แรกๆเราตั้งน้ำร้อน ไฟแรงก็ได้นะคะแต่ว่าหลังๆตอนนี้มันเริ่มจะสุกกันแล้วแล้วก็เราเอาไฟเบาลงนะคะ เดี๋ยวกลัวว่ามันสุกเกินไปเราจะห่อไม่ได้อะค่ะ แต่ห่อเราก็ต้องรีบห่อนะคะ ปล่อยให้แป้งมันเย็นไม่ได้นะคะมันจะครึ่งตัวนะคะ แค่นี้ก็พอค่ะปิดเตา ได้เลยค่ะ เราก็เริ่มตักนะคะ เริ่มตัก ใส่นะคะ เริ่มตักใส่อย่างนี้เลยนะคะ ตอนนี้รับกุลเราทำเร็วนิดนึงเดี๋ยวแป้งมันจะแข็งมันจะ ไม่ร้อนนะคะ เราจะใส่ หมดเลยนะคะ ใส่เต็มใบกล้วยค่ะ ใส่เต็มใบกล้วยเลย เสร็จแล้วเราก็ใส่ไส้นะคะ ใส่ไส้นะแล้วเราก็ห่อเลยค่ะ ห่ออย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็พับค่ะ พับใส่นะ อย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะเมื่อกี้เราใส่ซ้อนมันเล็กไปค่ะเวลาเราเขี่ยมันไม่ค่อยสะดวกเอาทัพพีตักข้าวไปเลยมันเป็นพลาสติกนะคะ อย่างนี้มันสะดวกกว่า ลำบากหน่อยเนาะแต่รับรองว่าจะอร่อยมาก ใส่นะคะ เริ่มห่อเลย เก็บไว้ก่อนนะคะ ห่อไว้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะห่อให้เมื่อไหร่แป้งมันจะหมดอะค่ะ เมื่อไหร่แป้งหมดก็ เราก็เอาไปนึ่งค่ะเรายังไม่เสร็จนะคะเราต้องนึ่งก่อน เดี๋ยว เราก็ทำไปเรื่อยๆก่อนเนาะ นี่นะคะ เราพยายาม เวลาเราพยายามเขี่ยแป้งอะค่ะทำให้มันเข้ากันนะคะแป้งให้มันเข้ากันหน่อยอย่าให้ฝั่งนู้นเยอะฝั่งนี้น้อยนะคะ แต่เวลากินแล้วมันจะไม่เข้ากัน เอาแป้งตัดใส่ เลยค่ะ รับรองว่า จะไม่ค่อยมีใครทำอย่างนี้ค่ะคือว่าอันนี้มันเป็นอาหารที่คือคุณ ฟื้นมืนเขาจะทำกันนะคะส่วนมากเขายิ่ง คือว่าอันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือชาวบ้านอ่ะเขา จะกินพวกนี้อ่ะนะแต่ว่าคนต่างชาติเข้ามา เวียดนามอ่ะเขาจะกินอาหารที่ดังกว่านี้อ่ะอันนี้มันยังไม่ดังอ่ะนะแต่ว่า มันรับรองว่าอร่อยทำอร่อยเลยนะคะ นี่นะคะห่อให้เป็นอย่างนี้นะ เขาไม่ดังนะแต่ว่าคุณ ยินยมกินกันเยอะเหมือนเยอะนะคะตอนเช้าเขาส่วนมากเขาจะชอบกินพวกนี้ค่ะ เขาจะกินทานข้าว คือว่ามีแป้งข้าวเจ้าแล้วมีกุ้งมีผักมีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะอิ่มแล้วจะโปรตีนมันจะครบค่ะ มันไม่จำเป็นต้องกินข้าวคนที่นู่นเขาคิดอย่างนั้นนะคะ แล้วเราครั้งแรกมาเมืองไทยอะค่ะ คนไทยกินข้าวกันเนาะเราก็งงมากเลย <laughs> เอ้าทำไมเขาไม่กินแบบเหมือนนี่เราเขามีขนมอะไรตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยอ๋ออยู่นานๆไปก็รู้ว่าเขาคนไทยจะกินข้าวกันสามมื้อเนาะแต่คนเวียดนามเขาจะกินข้าวกัน สองมื้อ ตอนเช้าเขาจะกินพวกนี้ค่ะ เมื่อเบื้อนนิดนึงนะคะเปื้อนแป้งนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรนะคะเราทำกินเองนะ เราไม่ต้องห่อสวยมากค่ะ พอห่อได้ แล้วนี่แป้งของเรามันเริ่มจะเย็นแล้วนะคะ เราต้องรีบทำ ไม่งั้นเราจะเขี่ยไม่ค่อยได้ อาหารที่สมมติหนูเป็นคนทำอ่ะคือว่าหนูจะทำอาหารภาคกลางคือหนูเป็นคนภาคกลางไง ว่าอาหารภาคกลางมากกว่า มันแตกต่างกันนะคะที่ อาหารภาคกลางกับภาค เหนือภาคใต้อะค่ะมันอาหารมันแตกต่างกันมากนะคะ ทำไปเสร็จก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็เวลาเราห่อมือไม้เราสั่นแล้วนะคะนี่เสร็จแล้วนะคะ ก่อนจะเสร็จ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ใส่เตานึ่งเลยนะคะใส่เตานึ่ง ใส่เลยค่ะ ไม่ต้องนึ่งนานมาก ประมาณ 20 นาทีก็ได้แล้วค่ะ ใส่ซับไปเลยไม่เป็นไรค่ะ ซับไปเลย
ใช่ไหม
ฮะ
ใช่ไหม
ใช่วางพื้นแล้ว
บอกว่าเป็นกระเป๋า ที่หน้าตาเหมือนคล้ายสี่เหลี่ยมกับกระเป๋าอะ
นี่นะคะ
เอาไว้ไหนดีนะ
วางพื้นอะ
ให้กระเบิด
ค่ะ ลงเตานึ่งเลย ในเวลาวางนะคะ อันนี้ไม่จำเป็นนะคะ อันนี้คือมีทำหรือไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้คือกุ้ยช่ายนะคะ จริงๆมีอันนี้แล้วมันจะหอม แต่มีหรือไม่มีก็ไม่เป็นไร กินขนมกับน้ำจิ้มได้ค่ะ อันนี้เราพอดีเราเปิดตู้เย็นเรายังมี เราเห็นยังมีอยู่
อีกกี่ใบ
นี่เราก็ตัดฝอยเลยนะคะ
กระเป๋า
อันนี้เสริมค่ะ <laughs> ลืม นี่เราก็ตัดฝอยไป ก็ใส่ชามนะคะ เราไม่มีกุ้ยช่าย เราก็เอาต้นหอมใส่ได้นะคะ ต้นหอมแทนได้นะ ได้สองอย่าง แต่ว่า คนเวียดนามเขาจะใช้ กุ้ยช่ายกัน มันจะหอมกว่า เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ใส่เลยเสียดาย
1 2
เหนื่อยแล้วแค่นี้ เราใช้ซ้ำก่อนนะคะ ต่อไปเราก็ตั้งกระทะเล็กๆนะคะ ใส่น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่นิดนึง ทำให้น้ำมันร้อนที่สุดเลยค่ะ ให้เดือดเลย ตั้งให้เดือดเลยนะคะ นี่นะคะ น้ำมันเดือดแล้วนะคะ เทเลย ค่อยๆเทนะคะ หอมเลยค่ะ มีกลิ่นหอมเลย แค่นี้พอค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ นะคะ นี่ สองอย่างนะคะ อันนี้น้ำจิ้มของเรา นี่ก็ เสริมเพิ่มค่ะ เสริมเพิ่ม ใครมีต้นหอมก็ใส่ได้ ใครมีกระชายก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวเรารอขนมของเราเลย นี่นะคะ เราเสร็จแล้ว นี่เราเริ่มแกะกันเลยค่ะ นี่แกะเลยนะ ร้อนเพิ่งลงมาจากเตา หอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมมากเพิ่งลงมาจากเตา ตอนนี้มันร้อนมากเลย อันนี้เหตุผลทำไมวันนี้ เราเขี่ยแป้งไม่ละเอียดพอค่ะ ไม่เป็นไรเนาะเรากินเองเราไม่ได้ขาย
บอกไหมบุญ
หอยเหมือนที่ตอนเด็กๆทานเลยอ่ะ เหมือนตอนเด็กๆทานแบบเป๊ะเลย หอยน่ากิน นี่นะคะ พับเก็บ พับทิ้งค่ะ <laughs> พูดผิด นี่นะคะ แล้วเราก็เอาที่ตัวเสริมเมื่อกี้
ให้บุญเล่นแต่อะไรอยากให้บุญกิน
ใส่เลยค่ะ ใส่ได้เลย
โทรศัพท์ป๊าป๊าไหนโทรศัพท์ป๊าอยู่ไหน
แล้ว นู่นนู่นนู่น แล้วเอาน้ำจิ้มใส่เลยนะคะ เอาละข้างๆ นี่ค่ะ ทานได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ ดูไส้ของเรา ไส้ของเรานะคะ นี่นะ หอย น่ากินสุดๆค่ะ ทานกันเลย นี่ขอบคุณค่ะนะ คือ หนูเพิ่งอัดวิดีโออาหารใหม่ๆ ใครไม่เข้าใจหรืออะไร คอมเมนต์มาให้ได้นะคะ อยากให้หนูทำอาหารอะไร ก็คอมเมนต์มานะคะ ขอฝากคุณกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ